ดีค่ะ เอฟ ซี ทางช่องเดือนสกาว Channel เจอกันอีกแล้วนะคะ เป็นยังไงหลักสิบบน หลักสิบบนมาเจ็ดแต่ว่าต้องมาบนกับล่างไปเลย เพราะว่าเดี๋ยวจะมาให้เบิ่งว่าเป็นบนกับล่างในจังใดเนาะ
แม่นครับ ครับผม
จะพามาเบิ่งย้อนหลังที่เราสกาวกับสายฟ้าได้เฮ็ดไว้เจ็ดมาอีหลี
จับวิ่งให้เม็ดเดียวเลย
เนาะคือมีที่มาเด้
เอาครับผม
นี่อ่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สายฟ้าคนเดิมอีกสองทางหนึ่งเนาะครับผม
อ่ะนี่
หวยประสิทธิ์
เฮ้ยอาจารย์ท่อง
โอ้ยจานท่องเขียบเขาดิ
นี่ไอ้แปดเจ็ด
ล่างอย่างเดียวดินะ
นี่ งวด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 ที่งวดที่ผ่านมานี่นี่งวดงวดที่มันออกแปดเก้าแปดนี่นี่
แมนครับ ปักหลักสิบ
นี่สามตัวเลยเก้ากับศูนย์มาเก้าอ่ามาเก้างวดนี้เจ็ดกับสองอือหือเลขออกสี่หลักร้อยสี่หลักร้อยบ่แมนตัวนี้
หน่วย เนาะ
แต่ว่าก็คือว่าสี่ห้าหนึ่งมันมันแลนขึ้นถึงถึงมันเรียนมันเฮาเฮ็ดอันนี้เด้นี่เด้มันเป็นหลักสิบเห็นบ่แต่ว่ามันแลนมันมันแลนลงมาหลัง
ครับผม
เจ็ดนะแม่แต่ว่านี่มันกลายบนก็คือเลขออกเนาะหนึ่งสี่ห้าสามเจ็ดนะคะ นี่งวดที่แล้วเขาไปที่เจ็ดได้ล่ะนี่มามึงวันนี้ใส่ผ้าเบิ้งจังใดต้องเบิ้งได้นี่ล่ะเพิ่นเอาตัวเด่นของประสิทธิ์นี่ล่ะ
เอาครับผมเบิ่งน้ำกันครับบาทนี้ เพราะว่ามาหันทดสอบเบิ่งเนาะครับเนาะแต่ว่ากะซื้อคือกัน
ซื้อแล้วเนาะบ่ซื้อได้ถืออยู่เด้อล่ะ
บ่ซื้อจังใดก็ได้สามเจ็ดอยู่ครับงวดมันได้บ่หลาย
เนาะ แม่นเฮาก็เลยบ่อยากคุย
มันถือเอาให้มันถือได้หลายก็สิ
เดี๋ยว ก็บ่คุยเก่า
บ่คุยคือเก่าครับ
ค่ะ
เดี๋ยวพาพี่น้องไปทำบุญปีใหม่ให้ถูกได้หลาย
ค่ะ
เอาครับหวยประสิทธิ์เนาะครับ บนหลักสิบ
โอ้ไฟฟ้าเอ้ยหือบาดนี่นี่ นี่งวดนี้โอ้มาอีกแล้วเจ็ดมาอีกแล้วป้าสามสำนักเลยเขาว่าตัวไหนคันเจ็ดนะเอาเจ้าว่านั่นเอาสำรวจเบิ่งดูบาทนี่นี่
บนล่างเนาะครับเนาะ
มีมีล่างความนี่นี่
มีหกกับเจ็ดเนาะครับ
โอเค
ส่วนมากสิมาตัวข้างหน้าครับ
เอามาเบิ่งนำแหน่
ไม่ส่วนมากสิมาตัวข้างหน้านี่นี่จะเป็นตัวมาบ่อยนี่
แม่นบ่
แมนไม่เตาก็ลูกขยันเขาเอื้อนนี่
นี่บ่
แมน
อ๋อนี่ก็คือรอบแรกนี่เก้า
ส่วนมากจะ แมน
อันนี้ก็เจ็ด
สิมาข้างหน้าเนาะครับเนาะ
อ๋อมาข้างหน้าเอาแอดประสิทธิ์วิเคราะห์ไปแน่
เอาครับผม
ตอนรอบที่แล้วก็วิเคราะห์ได้อยู่ด้วยล่ะ
วิ่ง หลักสิบปักหลักสิบหลักร้อยหลักหน่วยเนาะครับเนาะ เดี๋ยวเขาเขาต้องเบิ่งประกอบกันหลายๆสำนักก่อนเนาะครับ แต่ว่าหลักสิบ มายังบ่ผ่านเลยเด้หลักสิบ
หลักหลัก หลักสิบบน
ครับผม บนล่างโลด
สิบ
เป็นบนล่างไปโลดนะ
บนล่างเลยบอก
แมน
อืมเอาบนล่างกับบนล่าง
เอาเอาไปวิ่งได้นะครับเลข
วิ่งในเงิน
ได้เพราะว่าเลขมาสองตัวครับ
เอา ค่ะ ถ้าวิ่งได้ตังค์นะ
แมน
เพราะว่างวดที่แล้วเฮ็ดตัวเดียวนึงเด้ ฮะ ซื้อลอตเตอรี่ไปเลยเห็นคลิปนี่เอา
หกกับเจ็ด
เอาหกกับเจ็ดบ่
แมน
เด่นไปที่หกบ่
เด่นหก
หกตัวเดียวเลยบ่
แมนจับให้ตัวเดียวเลยเนาะงวดนี้หก
หกเจ็ดบ่
หกตัวเดียวนี่
หกเจ็ดบ่ มันก็ต้องให้ตัวเดียวเด้
แมนเอาหก
หกเจ็ดหลดเจ็ดมาแรง แต่ว่าบ่เบิ่งหั่น มีมีหกเจ็ดบ่นี่
ข้างล่างยานทองก็จะมีสี่กับสอง
อ๋อ
สองกับสี่
หกสองหนึ่งสี่เจ็ดสอง
แมนจับคู่ล่างนี่
บ่ อืม ที่จังไดล่ะบัดนี้ใส่ฟ้าเจ้าว่า
จับ
สิจับคู่ให้เพิ่นได้จังไดล่ะ
คู่ล่างเอาตามเพื่อนนี่แหละ
ที่เฮาจับคู่ไว้นำบ่
แมนเขาดีอยู่เด้ครับหวยอาจารย์ท่องก็ดี
ได้ล่ะคู่หก เฮาเอาหกมาเป็นหลักบ่
แมน
หกสองหกสี่หกเก้าจังซี่บ่
แมน
เอาจังซี่เนาะ
เอาจังสั้นละ หกสองหกสี่หกเก้าจังซี่แหละ
อืมเอาเอาคู่เด่นเพิ่นเลยอะนะ
แมน
นะคะ
เอาครับเปิงไปน้ำกันบาทนี้
หกสอง หกสี่
หกเก้า
หกเก้าข้อหกเจ็ดจักโตได้ได้บ่
เอา ขวาสายฟ้ากับสีขวาคือกันหกหนึ่งอยู่นี่
อ่ะ
หกเจ็ด
เนาะ
แมนเอามาน้ำกันรวด
เอาว่านำกันโลดเพราะว่าจังไหนมันก็เจ็ดมาแห้งแหละแม่มันมากับเลขวิ่งเงินล้านหกห้า
หก เอา หกแปด
หกแปดอีกว่ะ
แมนแก่มือจักตัวกันนะ เอาห้าคู่นี่แหละ ห้าคู่นี่ละ
มันเอาเลขวิ่งเงินล้านใช้น้ำอีกซะหกห้าซะเนาะ
เอา เอาหกห้า
อ่าแต่ว่าหกมาแล้วล่ะ
เอาครับเป็นเลขหกหกชุดเนาะครับเนาะติดหก
เกือบส่วนมากก็รูดหกเลยบนล่างเลยยังสี่แม่ใส่ฟ้า
ครับผม
แต่ว่าเขาเอาความชอบอีกเอาแบบว่า เป็นประกอบเนาะเป็นประกอบดิ
ครับผม
วัดดวงวัดใจ
วัดกันไปนะครับ
ค่ะ หัวนิดนึงเนาะ
ประสิทธิ์สิบ บนล่างเอาจังสั้นแหละ
โว้ยละ ถ้าเฮา ถ้าเฮาเบิ่งเงินยังบ่ทันได้ผ่านจักเที่ยเด้
บ่พลาดครับ
เนาะ
เพราะว่ามันไปบนไปล่างเลยเลขวิ่งสองตัวเพิ่นให้มาแต่เขาจับเอาตัวเดียวเนาะ
อืม
เอาครับผม เบิ่งเป็นแนวทางเนาะครับ
ค่ะ
ผิดถูกประการใดก็ขอโทษขออภัย
สามตัวนี่หกเจ็ดหกเจ็ดหกเจ็ดเลยดิหลักร้อยหลักร้อยปะ หลักร้อยปะ
จับ หลักร้อยเนาะครับเนาะ
หลักร้อยปะร้อยร้อยบนอ่าร้อยบนนะ พอมัน มันเพิ่งจะหลุดเมื่อกี้นี่ดิ
แม่น
ร้อยร้อยบนเนาะ ลองเบิ่ง นะฮะร้อยบน มี
ศูนย์ซะ
ศูนย์หนึ่งเจ็ดแปด
แม่น
อ่า
จับใส่ซะศูนย์
ศูนย์หนึ่งเจ็ด แปด
ครับผม
แต่ว่าเดือนสกาวเนี่ยมักตอนนี้มักเจ็ดกับมาแล้วนะคะเอาเป็น สามตัวเพิ่มเพิ่มให้ซะอันนี้คือสวบส่วนตัวเด้นะฮะที่เดือนสกาวชอบส่วนตัว นี่ นี่ อันนี้แล้วแต่ เอฟ ซี เด้อแต่ว่าเดือนสกาวเขียนมาให้เบิ่งซื่อ
เอาสามตัวข่อยเนี่ย
เอาอย่างอีก
เอาศูนย์หกแปดนี่
เอา นี่
เอาครับผมแนวทาง
อันนี้คือเป็น แนวทางซื้อแต่ว่าตัวเด่นๆน่ะคือประสิทธิ์เนี่ยก็คือหก
เอาไปวิ่งได้ครับ
แมน
บอรับประกันหลายแล้วเอาจักเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ผมว่ามัน ว่ามันได้แล้วพุ่นล่ะ
หลักร้อยได้เบิ่งหลักร้อยหลักร้อยเดี๋ยวเอาสกาวเอาเจ็ดเอาเจ็ดดีกว่าเดี๋ยวสกาวชอบเจ็ด อ่าแต่ว่าสายฟ้าจะชอบศูนย์
ครับผม
อ่าเดี๋ยวสกาวก็เลยว่าหกเจ็ดหก เจ็ดหกห้า สายฟ้า ศูนย์หกแปด
เอาครับผม
สลับประสิทธิ์เด้
สำหรับคลิปนี้ก็
อย่าฟ้าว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 
ห่วยว่าสิเอาเราได้เดียวนี่
โอ้ยอย่าแค่ฟ้าวเอาเดี๋ยวเอาเอาตอนจบนี่ เป็นยังคือจังหวะนั้นมาเบิ่งมาเบิ่งมันมีมันมีแนวทางของมันมาอยู่ โอ้มันอยู่ไสระบาดนี่หือ นี่นี่นี่มันมี นั่นมาอยู่ เนี่ย เขาเลขวิ่งเงินล้านอยู่บ่หกเจ็ดข่อยบ่เข้าหกห้ากับบ่ในมากนี่
แต่ว่าเจ็ดเจ็ดนี่มาดีขนาดนี้
เลขวิ่งเงินล้านมึงดูนี่เห็นบ่นี่เจ็ดกับห้าเลขวิ่งเงินล้านเห็นมองวันที่แล้วว่าเจ็ดกับสามสายฟ้าหกห้าหกเจ็ดกันเลยล่ะสวยงาม
สวย
มาเบิ่งเลขปูผู้เวียงเลขวันจันทร์เพิ่นสายฟ้า นี่ นี่เลขปูผู้เวียงเนี่ยห้าหกเจ็ดมาด้วยกันหมดเลยนะ นี่เห็นไหมแต่ว่าปูผู้เวียงให้หนึ่งกับสามบน คือบ่มีแต่ว่าบ่เป็นอย่างนี้มันบนรางได้เนาะอ่า นี่ยายกล่อง พอเลขชุดนี้มันเข้าดีเด้เฮ็ดจังไดได้เนาะ สายฟ้า เลขหนังสือนี่นี่หกกับเจ็ดอ้าว
มาซนกันเบิดเนาะครับเนาะ
เด่นไปที่เจ็ดวงกลมให้ซะว่า นี่ ยายกล่องก็มีหกเจ็ดเออก็เด่นลวด
มี เอาครับผมเบิ่งสายฟ้าสิสรุปให้เบิ่งระบาดนี่
นี่ข่อยวงไว้เลยไปซื้อเลยงวดนี้
เอาว่าหกแปดข่อยน้ำเนี่ย
ตัวร่องซะบักละเอาเหนียว
บ่ร่องดอกโอ้ย
นี่
เอาครับผม
หกเจ็ดทะเบียน
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สายฟ้าคนเดิมน้ำเนาะครับ วิเคราะห์กัน
แบบเต็ม
แบบ
คือแบบว่าเรียวๆเลยอ่ะ
ครับผม
สดๆเรียว
มัก มักไผมักมันเนาะครับส่วนบุคคลก็ส่วนโตที่เอื้อนก็มักหกแปดนี่ละสายฟ้า
ๆแมน มักน้ำเดือดสกาวรถนะบ่มีผิดหวังงวดที่แล้วเห็นบ่เฮ็ดเจ็ดเจ็ดสามมันมาแห้ง
ครับผม แต่ว่าค่อนข้างมั่นใจอยู่ครับหกงวดนี่ผมว่ามันมาอยู่หรอก
ค่ะ เนาะ
เอาสำหรับคลิปนี้ก็
จบเลยจบเลยจบเลยไปเฮ็ด
ขอบคุณเอฟซี
ตัวเลขงามๆให้เพิ่นอีก
เนาะครับนะที่เป็นกำลังใจให้ช่วงนี้ก็ถูกแน่อยู่ดอกหวย
ค่ะ
แต่ว่าถือบ่หลายครับเพิ่นถือหลาย
เลขกำลังมาเลขกำลังมา
ครับผมถือหลายก็สิพา เอฟ ซี ไปทำบุญอยู่ครับ ปีใหม่
ครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ